Mabuhay from ฟิลิปปินส์ค่ะคุณแม่ค่ะ
Mabuhay จากเกาะเซบูนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาสวยนะคะวันเนี้ย
อ๋อเหรอคะ
เออวันนี้เราจะมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า
ค่ะ
หมอขาดตลาดจริงไหมอ่ะ
ล้นตลาดไม่ใช่เหรอคะจากข่าว
<laughs> หมอล้นตลาดจริงไหมคะคุณแม่
อ๋อในความคิดของแม่นะคะ
ก็เล่นมุกนิดนึงอืม
อ๋อค่ะค่ะ ก็ในความคิดของแม่นะคะประเทศไทยเราน่ะก็ยังมีในพื้นบางพื้นที่ที่ยังเป็นขาดแคลนคุณหมออยู่อย่างบางจังหวัดอย่างเช่นจังหวัดบึงกาฬอย่างเงี้ยเป็นจังหวัดที่อัตราส่วนหมอกับต่อประชากรเนี่ย
อืม
ห่างกันมากที่สุดเลยก็คือ1 ต่อ 5,000กว่าคนเลยนะคะซึ่งในกรุงเทพเนี่ย อัตราส่วนสัดส่วนหมอต่อประชากรคือ1 ต่อ 600ค่ะเพราะฉะนั้นก็จะมีเป็นแบบว่าบางพื้นที่เท่านั้นแหละค่ะที่ว่าล้นตลาดนะคะ
อ๋อ ล้นตลาดนี่หมายถึงหมอพาณิชย์หมอเอกชนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
น่าจะเป็นแนวนั้นมากกว่านะคะเช่นแบบว่าคลินิกเสริมความงามอะไรเงี้ยทุกวันนี้ก็เปิดกันเยอะอะไรเงี้ยคือเฉพาะด้านหมอเฉพาะด้านบางด้านบางสาขาเท่านั้นนะคะที่ล้นตลาดนะคะแต่ว่าหมอที่ขาดตลาดขาดแคลนก็คือหมอในโรงพยาบาลรัฐบาลหมอในระบบ
อืม
สาธารณสุขอะไรอย่างนี้นะคะก็ยังทำงานกันหนักมากอยู่
อ
นะคะ
ื
แต่หมอที่เป็นพาณิชย์อาจจะแบบเราอาจจะเห็นกันตามเมืองใหญ่เนาะ
ม
อัตราการเปิดของคลินิกเสริมความงามคลินิกเพื่อความงามผิวหนังอะไรเงี้ยอาจจะเยอะสักนิดนึงนะคะ
อ๋อแล้วมีความคิดเห็นยังไงคะกับหมอล้นตลาด ในแนวคิดของคุณแม่อะกับหมอขาดตลาดในเชิง หมอในภาครัฐอะค่ะเออ
ก็ในภาครัฐเนี่ยนะคะหมอคือขาดแคลนหมอก็ควรที่จะ ให้เพิ่มสวัสดิการเพิ่มเงินเดือนเพิ่มแรงจูงใจให้คุณหมอไม่ออกจากระบบนะคะไปทำงาน ส่วนตัวหรือทำงานเอกชนนะคะส่วนหมอที่ล้นตลาดนี่ก็จะเห็นได้จากคือจะเปรียบเทียบจากครอบครัวของตัวเองนะคะซึ่งประมาณสักปี2533อะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ของแม่เนี่ยแหละค่ะ ไป เสริมจมูกนะผ่าตัดเสริมจมูกความงามที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งซึ่งตอนนั้นดังมากนะในปี1990นะค่าผ่าตัดเสริมจมูกตอนนั้นประมาณ7,000กว่าบาท8,000กว่าบาทซึ่งตอนนั้นทองบาทละ5,000นะคะแต่ปัจจุบันนี้ทองราคาก็ทราบกันอยู่ว่าเกือบ40,000แล้วแต่ว่าเสริมจมูกแท่งหนึ่งเนี่ยราคาเริ่มต้นก็8-9 พันก็มีนะเห็นโปรโมชั่น6,000ยังมีเลยเพราะฉะนั้นราคาผ่าตัดเสริมจมูกเมื่อ30ปีที่แล้วกับตอนนี้แทบไม่เปลี่ยนแปลง ซึ่งต่างจากราคาทองซึ่งหมอสมัยก่อนเนี่ยเสริมจมูกแท่งหนึ่งเนี่ยก็ซื้อทองได้เกือบ2 บาทแล้วแต่หมอสมัยนี้ต้องเสริมจมูกประมาณ4แท่งถึงจะซื้อทองได้1 บาทนะคะก็จะเห็น
แล้วคุณแม่มีแนวคิดในการแก้ไขปัญหาอย่างนี้อย่างไรคะ
แก้ไขปัญหาอะไรคะเรื่องหมอ
หมอล้นและขาด
ขาดแคลน
มันไม่สมดุลกันเนี้ยค่ะ
หมอล้น คือหมอล้นเนี่ยมันไม่น่าจะแก้ได้นะเพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวของแต่ละคุณหมอแต่ละท่านว่า
อืม ของคุณหมอเขาเนาะแต่ละบุคคลเนาะ
อยากจะไปเชี่ยวชาญด้านไหนอยากจะไปแบบว่า ในการที่จะให้บริการพี่น้องประชาชนในด้านใดอะไรเงี้ยมันก็ต้องแล้วแต่เฉพาะบุคคลแต่เรื่องหมอขาดเนี่ยก็สามารถที่จะแก้ไขได้นะในความคิดเห็นของคุณแม่นะซึ่งอาจจะถูกหรือไม่ถูกก็ไม่รู้นะก็คือว่า ภาครัฐเนี่ยก็ต้องเพิ่มแรงจูงใจนะคะแล้วก็อาจจะต้องมีการ ผลิตแพทย์เนี่ยป้อนระบบให้มากขึ้นให้เร็วขึ้นให้มากขึ้น
อ้าวแล้วคุณแม่มีความคิดเห็นยังไงคะถึงผลิตป้อนยังไงก็ไม่พอเพราะว่าหมอในภาครัฐเนี่ยเงินเดือนน้อยกว่าเอกชนค่ะ
สำหรับตัวแม่นะคะเกิดโตมาในครอบครัวของข้าราชการเป็นข้าราชการกันหมดทุกคน
อืม
ก็สามารถให้การยอมรับนะคะสำหรับเงินเดือนที่ภาครัฐตอบแทนมานะก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องผลตอบแทนสำหรับส่วนตัวเองนะคะแล้วถ้าตัวเองเนี่ยสอบใบวอผ่านจบแพทย์เรียบร้อยเนี่ยก็อาจจะนะคะก็คิดว่ามีความคิดไม่ใช่อาจจะมีเป็นหนึ่งในความคิดที่ก็อยากไปทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนเหมือนกันนะคะแต่ว่าสำหรับท่านอื่นๆ เอาเท่าที่เราเคยคุยกับเพื่อนๆเพื่อนๆนักเรียนแพทย์ด้วยกันกับ เพื่อนๆสมัยเรียนมัธยมซึ่ง ตอนที่แม่เจสเนี่ยจบมัธยมมาเนี่ยเพื่อนในห้องเป็นหมอประมาณแบบเกือบ10 คนเลยนะคะเพราะว่าเรียน อัสสัมชัญห้องคิงมานะทุกวันนี้ก็เป็นหมออยู่แล้วเนี่ยก็เท่าที่รู้มาก็เขาก็ไปทำเอกชนกันซะส่วนใหญ่ก็เรื่องผลตอบแทนนี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นภาครัฐก็ควรจะเพิ่มผลตอบแทนหรือไม่ก็ไม่เพิ่มผลตอบแทนก็เพิ่มแรงจูงใจหรือเพิ่มสวัสดิการอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ
อืม
สวัสดิการก็ได้บางคนต้องการอยู่ในระบบเพราะสวัสดิการไม่ใช่เพราะเงินเดือนอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่ะแล้วคุณแม่มีความคิดเห็นยังไงคะว่าสวัสดิการ เมื่อเกษียณแล้วก็ยังไม่เพียงพอเท่ากับไปทำงานเอกชนเพียง1 เดือนนะคะ
อืมอันนี้ก็ต้องแก้รื้อทั้งระบบเลยนะเพราะว่า
อืม
มันไม่ใช่แค่หมอนะมันไม่ใช่แค่อาชีพหมอนะ
อืม
คือทุกอาชีพเลยค่าตอบแทนของประเทศไทยเราอันนี้ก็ต้องยอมรับกันตรงๆนะคะโดยเฉพาะระบบราชการเนี่ยมันน้อยนิดเหลือเกินนะคะมันน้อยนิดเหลือเกินนะ ต้องคนที่แบบ
อืม
ไม่คิดอะไรมากอยู่แบบสมถะได้อะไรแบบเนี้ยถึงจะอยู่ข้าราชการยันเกษียณได้นะคะ
อ่ะยังไงก็ฝากนะคะถึงหมอล้นตลาดแต่ก็ถ้ามีความฝัน
อืม
ก็มาเรียนแพทย์
ถึงยังไงล้นตลาดก็ยังไงแต่ว่า ความฝันเราเนาะเราก็ต้อง
เออ
เราไม่ต้องสนใจหรอกล้นไม่ล้นเนาะก็มาเรียนแพทย์ที่ประเทศฟิลิปปินส์ได้นะคะอย่างแม่ในตอนนี้ก็อยู่ฟิลิปปินส์
ที่ไหนเอ่ยเออโดย MEDEASY
โดย MEDEASY นะคะเป็น
อืม
หน่วยงานที่เราสามารถดูแลนักเรียนนะคะเราดูแลนักเรียนตั้งแต่ต้นยันจบเลยมาเรียนแพทย์ที่ฟิลิปปินส์นะคะแล้วก็ไปสอบใบประกอบโรคที่ประเทศไทยหรือถ้าอยากไปทำงานต่างประเทศก็เราก็มีให้คำแนะนำนะคะได้
อืม อ่ะขอบคุณมากมากนะคะสำหรับความรู้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หมอล้น vs หมอขาดนะคะวันนี้ขอบคุณแม่เจนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใครใคร
ก็เรียนได้
everyone can learn ขอบคุณค่ะ
พร้อมแล้ว